มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อ
อืม กินข้าวเด้อกินข้าวมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ใส่อีหลอ หมกหมู ต้มยำปลา มื้อนี้มาสามมื้อนี้มาสามสามหนุ่มสามมุม <laughs> แซ่บคือเก่า เอ้ย
น้ำอะไรผมด้วย
ไปไปแต่กี่รอเจ้าบ่
อยู่ได้แต่หยังไปซื้อเขามานี่
เราสงสารเขาไม่ให้กิน
อ่า อืมแซ่บจ้ะ ใส่ พริกลูกโดดพริกโดดน้ำ อืม เอา เอาท่า
ว่าหากินบ่เป็นเขาว่าไม่มันกินก่อนหน้าเขา
อืม
ทุกอย่างแล้วอยู่เนี่ย
แซ่บบ่หน้าดำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มปลาบ่ได้กินโดนเนาะ
อืม
หากินบ่เป็นก็ซื้อเอาแหละ จั่งใด เจ้าก็มองไปต่างน้ำหมอกอยู่บ่ <laughs>
บ่ได้ไปกดมันปวดหลังเด้อ
อืม
เขามาขายโลละสองร้อยอย่าไปว่าเขาเด้อ
โอ้ยซ้ำสิได้โลหนึ่งข้อยไปคุบมื้อนั้น อืม มันจะน่าแซ่บเลยมั้ย ไข่มดแดงด้วย สามร้อยสี่ร้อยไข่มดแดง หมกหมูนี่เขาได้หมกหมู แซ่บเลย
ผมเรื่องหัวเรื่อง
กินเบิดเด้อมีแต่ของหัวเนี่ย อันนี้ครับ เราสู้กำลัง มาสดแกงเราใหม่แล้วกันเด้อ พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เอ้ย เอาใหม่ใส่อีดอ อืม ใส่ลูกโดดจวดแห้ง คลิปนี้เอาไว้สำนีซะก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อให้พ่อนานวันมันมีกำลังใจเนี่ย มีกำลังใจกินข้าวเนี่ย